นี่แหละพี่น้องอันนี้วิถีชีวิตแบบลาวๆเด้อพี่น้องยังเกี่ยวแบบมืออยู่เด้อพี่น้องไทยบอกว่าอยู่ทางอ่าฝั่งไทยค่ะบ่ค่อยมีแล้วเกี่ยวแบบมือน่ะส่วนหลายเอารถเนาะพี่น้องเนาะและค่าจ้างเขาเจ้าแพงเด้อวันละสี่ร้อยห้า
แม่น
หาห้าร้อยพูสามร้อยห้าสิบหาสี่ร้อยบางบ่อนก็ห้าร้อยบาทพู เราอดีตพี่น้อง เราอดีตอันบาดอนกับสาวตุ๊กจีบกันใหม่ๆอ่าอันบาดอน Channel มาจีบสาวตุ๊ก Channel ใหม่ๆว่ามาหาบเข่าใช่ไหมคันลาวอ่ะ
เออ
คนพันน้อยๆเสียบจะชุดใหม่กันลาวอาจารย์ตอน
อยาก ง่ายคันลาวถามมานักบ่นักบ่โอ้ยบ่นักซ้ำนี่วะ
แพตตี้กับเอมมี่
เฮ็ดแบบงานเมาดู
อ่ะทำเหมือนงานเมาสิ
มาสิเกี่ยวมือ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามื่อนี้มาพบกับซ่องสาวหล่า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวหล่าอยู่ไฮอยู่หน้าอีกแล้วเด้อพี่น้องมื่อนี้ วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะเกี่ยวข้าวแล้วนะนี่ ข้าวก็สุกแห้งแล้วพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่ตก หมู่บ้านมื้อซื่อนี่สามมื้อสี่มื้อฝนตกพี่น้องอยู่บ้านสลานะ ก็เลยบ่ได้มาเกี่ยว มื้อนี้แดดเนาะพี่น้องก็เลยพากันออกมาเกี่ยวมื้อนี้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องมาเบิ่งกันว่าสิได้ซำใดเนาะพี่น้องแต่คิดว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่อย่าให้มันแล้วเลยแถวหลุมนี่นะพี่น้อง ถ้าเบิ่ง เขาก็เริ่มก่อยแล้วเด้พี่น้องเขาก็ <laughs> เขาเริ่มก่อยแล้ว ก็เลยพากันเผามาเกี่ยวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกัน ว่าเฮาสิได้จักไห้มื้อนี้เนาะถ้าหากว่ามื้อนี้ได้ประมาณเป็นสิบไห้นะคิดว่าประมาณสามมื้อแล้วเนาะแถวลุ่ม เพราะว่าแถวเทิงสละหา มันยังสุกบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาถาทีมงานเนาะก่อนถาทีมงานเฮาต้องลงไปเกี่ยวถาเขานะพี่น้องเพราะว่าน้องสาวสละยังบ่ทันมาเนาะพี่น้องเนาะ น้องสาวสละแล้วก็พ่อใหญ่เสิร์ชยังบ่ทันมาสละก็พอปฏิมาก่อนกับคนน้อยเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปตะเกี่ยวเขาถาเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่คนน้อยก็พอย่างมาแล้ว เขาเฮาก็เริ่มสุกแล้วเนาะอ้ายเฮามันเริ่มเกี่ยวแต่ให้ได้ก่อน
ไกลๆ
คือบ่เอาให้ก่อยก่อน
เออมันก็ก่อยคือกันอะไรนี่กัน
อ่ะแล้วแต่
ไล่ต้นไปเลย
พี่น้อง อันนี้กับข้าวเช้าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ลาบเนื้องัว
แม่
แม่นบ่ลาบเนื้องัว
แม่
อืม
ลาบเอ็นงัว
อืมอ๋อนี่ใช่นี่ใช่อืมอันนี้ก็ของคนน้อยนี่ ขนมของคนน้อย อืม
นุ่ง
อืมอ่ะของน้องเนาะ สูบอพอปติ
โอ้ยเริ่มสุแล้ว
อ่ะ
มันเป็นเรื่องปกติแล้ว
แม่นบ่
อืม
อืม นั่นแหละ
อืม
มาพี่น้อง อุปกรณ์เฮาพร้อมเนาะซื้อมาใหม่ๆเลย เกี่ยว มาเกี่ยวเขากันเนาะพี่น้องเริ่มต้นจากตัวนี้เลย ครั้งแรก ครั้งแรกของปีเนาะพี่น้องเนาะ รถเกี่ยวไม่มีมีแต่เกี่ยวมือจ้า
ไปไหนมวนบ่
ม่วน
<laughs>
ม่วน นี่พี่น้อง
เป็นเกียรติเลยให้ นั่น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 
เออลืม เอามันมันเห็ดมาได้หลายจัน
เออเอาอันนั้นมัน จักสองสามอันแต่ว่า
นั่นนี่บอก
เออแล้วก็ค้างไว้เลย
ขาดครับ
บอกจักสองสามอันใส่
พอเห็นเขาเห็นอันเดียว
อันเดียวมันก็ขาดแค่นั้นนะเจ้าก็จะกิ้วไรแต่ว่า พอซ้ำให้มันอยู่เป็นกรรมซื่อๆนะ
นี่พี่น้อง พอเพตตี้ว่าให้เกี่ยวกำเอา ยันมันบ่แห้งยันฝนตก
ฝนตกอยู่คู่มือ
อืม
นี่ห่วงหนึ่งละนี่ นี่ห่วงหนึ่งเห็นบ่ ได้หลายเติบได้น่ะ
สิ
<laughs>
มันสิมา
เขาให้เกียรติเจ้าได้ล่ะ
ให้คอยประเดิมแม่นบ่
เออให้เจ้าลงมือคนแรกเลยนะ
ให้เกียรติเขาทุกปีหลายเห็นบ่
<laughs>
ทุกปีเอาซื่อๆ นี่พี่น้อง ห่างไว้เนาะ
มันจังแห้งง่าย
เล็กน้อยแล้วเขาสิเฮ็ดเป็นบ่
เป็นอยู่มั้ง เสียเวลาหน่อยหนึ่งดีกว่าเฮามาเซอะเขา <laughs>
นั่นน่ะ นี่พี่น้อง สะอาดเด้
โอเคแล้ววะ เข้าที่เข้าทางยัง
แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้
ไม่ได้ตารางเทียง
มาพี่น้องหลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นอาหาร
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
กินสมมะขามเด้อ
กรรมการน้ำบาดอน
กินส้มมะขามพี่น้อง
อืม
กินส้มมะขามแล้วแล้วก็ลงเกี่ยวข้าวต่อเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าได้แต่สามไร่ครึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ไหวปวดหัว เมาแดดพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
อยู่ใต้กกมะขามนี่อันนี้ก็ขึ้นเอามะขามพอพี่ตี้ขึ้นไปเอาบางยาน สลากินเสร็จเป็นที่เรียบร้อย มะขามก็เป็นมะขามกลางนี่พี่น้อง กินง่ายเนาะบ่สมปานใด ตอนเที่ยงหากินข้าวกับตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งไก่เด้อพี่น้องสลาบ่ได้ถ่าย ตอนนั้นแบบสะลึมสะลือแฮง <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนกินข้าวเนาะมาถ่ายคลิปตอนกินมะขามเนาะพี่น้อง
ผักกะแยง
มาพี่น้องบัดนี้สู้ๆสู้ๆเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นเขาก็เรื่องอารามอยู่ ตั้งใจว่าสิให้มันเสร็จภายในสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะแถวลุ่มนี่ นี่ นั่นค่ะ ให้เด็กน้อย เตรียมตัว เตรียมความพร้อม อันนี้ของไผสาวบ่แม่นบ่ของพ่อจัน นี่นี่เกี่ยวตัวนี้ของไผสาวบ่ ของไผ ไปพี่น้องใครแต่ล่มแน่นะพี่น้องมื้อนี้ ตอนเช้า เช้าหลาเกือบตายพี่น้องเอ้ยปวดหัว อ่า พี่น้องไทยบอกว่า อยู่ไทยน่ะ ค่าจ้างค่ะวันละสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเนาะแล้วแต่บางพื้นที่ อ่า บางบางพื้นที่ก็ฮอดห้าร้อยก็มีแพตตี้เกี่ยวนี่ก็ได้แพทนี่เกี่ยวนี่จังไปพู้น
น่าได้ค่ะ
มายามน้ำเฮาก็ลงไปพุ่น ค่าจ้างอยู่ไทยบอกเลยว่า สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะค่าจ้างอยู่ไทยอยู่ลาวค่ะได้วันละ สองร้อยสามสิบหาสองร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละถ้าหากคิดเป็นเงินกีเงินบาท เงินกีบก็ประมาณแสนห้าห้าแสนแปดหรือว่าสองแสนเนาะพี่น้องแล้วแต่บางพื้นที่กันเนาะพี่น้องเนาะ ไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวเกี่ยวเขากันต่อ นี่มาเบิ่งแพตตี้เกี่ยวเขากันโห แพตตี้กับเอมมี่
เอ็ดแบบงานเมาดู
อ่ะทำเหมือนงานเมาสิ
มาสิเกี่ยวมือ ไม่ได้เกี่ยว
เกี่ยวนี้ลงไปแล้วก็ไปต่อพุ่นเลย เขาอยู่นี่งามหนนะ ลุงจันเราก็เลยอยากเกี่ยวตัวนี้มันงาม แม่นบ่
ทางผ่าน
เทินทางผ่านบ่ บางคนเขาเจ้าก็ปั่นเลยเด้พี่น้องแต่พวกสลานี่ ยังบ่ทันปั่นเนาะ รอบแรกนี่มีน้องเคยมาซอยคนหนึ่งเนาะพี่น้องรอบแรก
คนไวมาแล้วนี่ เห็นบ่นี่
คนไว
เห็ดคือเห็ดงานเมาเด้อ
มันสิเกี่ยวมือ
นี่
ตอนนั้นมันเกี่ยวมือเขาแล้วหรอก
เนี่ย
ไปขึ้นเฮาบ่ดอนเฮ็ดผู้เดียว
ขึ้นขึ้นขึ้น
<laughs>
เอ้ย
เราจะไปมัดเด้อ
จัดการให้
อืม
นี่หมอ
นะ
เราจะไปมัดเด้อ
มาโลด ยันมัดบ่ทัน
ลมก็ดีดีพี่น้องเอ้ย
อ่ะคือสิ เห็นได้บ้านี่แพทย์
พออัน พอได้เป็นเมียเท่านั้นมาตุก อีหยังก็ออกปากเบิดดิ
ด่าคอยบ่นั่นแหละ
<laughs> มาแล้ว
ไม่ ไม่ครับ
เห็ดอัน บ่นักจะสั่นกันเชียร์ใส่เชียร์ใส่หน่อยไม่กับเรา
เออ
ไม่ไม่คันลาวตะกี้มันสิสั่นบ่เนาะเป็นลมเพิ่นเนาะ
เออพ่อมาวันนี้เลย
เราอดีตพี่น้องเราอดีตอันบาดอนกับสาวตุ๊กจีบกันใหม่ๆ อ่าอันบาดอน Channel มาจีบสาวตุ๊ก Channel ใหม่ๆว่ามาหาบเข่าใช่ไหมคันลาวอ่ะ
เออ
คนวันน้อยๆเสียบจะสุดใหม่คันลาวอาจารย์ตอน
เสียบ ไม่คันลาวถามมานักบ่นักบ่โอ้ยบ่นักซ้ำนี่วะ ถ้าไปแล้วบัดนี้คิดว่าสิ แบบไปปั่นใกล้ๆนะ
พอเอากันเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยมาเดินเอาว่าควันกระสั่น
ออกปากทุกอย่างเลยเนาะ
เออทุกอย่างเลย
คิดนะ
ผู้บ่าวผู้สาวกันอีเท้านักว่านักโง่นัก
ก็ยังบอกว่าตอนเป็นผู้บ่าวผู้สาวยังว่าไอ้ตดก็ว่าหอมก็ยังว่า ทุกมื้อนี่ตดออกมีแต่อายก็ยังบ่เหม็น
เนี่ยเบิ่งว่า ย่างเซ่สุกเซ่ซ่ายป๊อตกไกลเลยวางปั่นก็ได้ ลึกอีกว่า ไปปั่นไปปั่นอยู่หน้าเขาผู้ใด
มามาอันเลิกต้องเฮียนมาบ่เข้าหน้าเจ้าของว่ามาแบกเข้าซอยอันผู้สาวว่าซั่น
ว่าแล้ว มาพี่เลย
หน้าก็หน้าเสาหลาเองเลยพี่น้อง
หน้าหน้านั่นแหละหน้าห้องนะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้สิอันเราอดีตกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ทุกมื้อนี่ก็เริ่มทันสมัยขึ้นมาแล้วเด้แต่ก่อนนี่บ่มีรถปั่นเนาะก็หาตีเอาเขาก็ได้
ที่เอา
แต่ก่อนกะพ้นเข่ากะต้องหามต้องแบกคือทุกหอดล้านกันนักกะสั่น
แม่นคุมื้อนี้เอารถไถรถ
แม่นมาผู้มือในรถไถอย่าง
มือรถไถ
อืม
เดียว
สะดวกสบายพี่น้องคุมื้อนี้
ตะกี้ฮะ ไม่สังไพ่ฮะลำหนึ่งอยู่ว่าเขาเอาครึ่งหนึ่งหมดเลย มาไม่ไม่เห็นไม่กันแล้วเสียบเขา ไม่อันนี้หาบเก่าย่างไง ย่างคือคนเมา
แค้นพังหุ่นได้เจ้าเนี่ย
นักก็ยังเป็นกล้าโฟ้งแล้วเหรออายสาว
นักก็กล้าฟ้องแล้วไอ้ผู้สาว ตอนตะบิดก็บอกเขาว่านัก
ปอที่นี่ด่าในใจแล้วบ่
คิดว่าเขาคิดว่าเขาจะเสียบหน่อยๆไหม
ด่าในใจมึงใช่กูตายเลยติบ่
ตายตายตาย
เขาบอกโมเมนต์นั้นด่าถ้าตกอยู่ในใจเลยจ้าพี่น้องเอ้ยตอนนั้นนะ
ตอนนี้ออกปากเบิดทุกอย่างบ่
เออตอนนี้ออกมาทุกอย่างเลย
นี่พี่น้อง
ไปกูมือเนี่ยก็ถามมันจะสาไปบ่เลย มันใจคอยมันเลยก็ถามมันจะสาไปบ่เลย
เอมี่ เฮียนเอาบัดผู้บ่าวมาหลินนำเอาแบบแม่จะโลด
แล้วว่าผ่านแมันบ่
จะได้งบพานเป็นคนดี
เออ เราอดเขาเงียน
วะ
ก็เอิดก็เงียนนะจะได้ถอนคำ
จะได้กอดคำเขาอ่ะ
ก่อนฟังมาสองก่อน
นี่แหละพี่น้องอันนี้วิถีชีวิตแบบเล่าๆเด้อพี่น้องยังเกี่ยวแบบมืออยู่เด้อพี่น้องไทยบอกว่าอยู่ทางอ่าฝั่งไทยค่ะบ่ค่อยมีแล้วเกี่ยวแบบมือน่ะส่วนหลายเอารถเนาะพี่น้องเนาะและค่าจ้างเขาเจ้าแพงเด้อวันละสี่ร้อยห้า
แม่น
หาห้าร้อยพูสามร้อยห้าสิบหาสี่ร้อยบางบ่อนก็ห้าร้อยบาทพู บัดนี้จ้างก็จ้างเป็นชั่วโมงนำใด
ย่าง
ชั่วโมงละห้าสิบบาทเพิ่นว่า
ดิ
ชั่วโมงละห้าสิบบาทลงแปดโมง
อ๋อ
พักเที่ยงชั่วโมงหนึ่งขึ้นห้าโมง
อ๋อ โอ้ชั่วโมงห้าสิบบาทพอจะไปเกี่ยว
เออสมองห้าสิบบาทเพิ่นว่า
นะ
บัดนี้ราคาปั่นราคาเขานี่นะรถนี่นะรถเกี่ยวนี่ค่ะ เพิ่นบอกว่าไร่ละหกร้อยบางไร่ก็เจ็ดร้อยจนฮอดพันสองคะแนนบอกเขาล่มเขาแบบมีน้ำหั้นนะก็พันสองเพิ่นว่า นี่เนาะพี่น้องพวกสลากเกี่ยวเป็นกำไว้แบบนี้เนาะพี่น้องย้อนหยัง ย้อนฝนตกพี่น้องถ้าหากว่าฝนตกนะมันสิกู้ยากเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาเกี่ยวเป็นกำละข้างไว้อยู่ในตอเพื่องแบบนี้มันสิแห้งไวเนาะพี่น้องเนาะ กันสิเว้าอะไรก็ได้โอเคพี่น้องยืนถ่ายคลิปด้นแหละ เดี๋ยวไปต่อกันมาเบิ่งกันว่าถ้าเบิ่งยามมื้อแลงเด้อพี่น้องพวกสลาสิได้จังให้เนาะ มาพี่น้องมื้อนี้สรุปเนาะพี่น้องเนาะ ได้หน้าเจ็ดให้พี่น้องจ้า
มื้อนี้ฝนบ่ตกคือ
อย่ามาค้างใส่กันติล่ะ มันบ่ทันเลยได้มันคือมืดมากเลยทางนั้นพู ฮะ หุ่น
บ่ตกแล้วมื้อนี้ฮึ
มันคำซื่อเนาะ เออ
ยายจะฟังมัน
<laughs> พอสิพากันฮื้อเขาพี่น้องคิดว่าฝนสิบ่ตกก็เลยบ่ได้ฮื้อเนาะเมื่อนี้ได้เจ็ดให้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงกว่าแล้วเนาะเดี๋ยวเกี่ยวให้นี่แล้วก็พากันขึ้นแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวมันสิค่ำสิมืดเนาะ นี่ ผ้าก็ห้องอยู่คือคืออยู่พี่น้องมาลุ้นกันมื้ออื่นสิได้ซื้อเขาบ่วะ <laughs> เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
กำลังม่วนพี่น้องเอ้ยคำซับ
กำลังม่วน <laughs> กำลังกำลังม่วนบาดอนวะ
โค้งออกมาเกี่ยว
อ่ะอ่ะบ๊ายบายพอปติ
ว่า
<laughs> โอเคพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะ การเกี่ยวข้าวมื้อแรกของเฮาก็ได้ทั้งเบิดเจ็ดไห่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮ็ดกำน้อยๆไว้ นี่สลาเฮ็ดกำน้อยๆไว้แบบนี้เนาะเพื่อสะดวกในการเก็บกู้เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่หยา <laughs> สะดวกในการเก็บกู้เพราะว่าถ้าหากว่าฝนตกแล้วเฮาก็สิได้แบบว่า เก็บเลยนะเพราะเฮาค้างไว้อยู่ต่อเพื่องเด้เฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นพรใหญ่เนาะเวลานั้นเฮาสิได้แบบเก็บง่ายนะพี่น้อง โอเคพี่น้องมื้ออื่นว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะว่าสิเร่งพากันเร่งให้มันแล้วภายในสามมื้อเนาะพี่น้องทางลุ่มนี่ ต่อไปก็จังขึ้นข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมื้อนี้ได้เจ็ดให้เด้อพี่น้องโอเคพี่น้องสลากก็สิขอจบคลิปสำนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สอนละเนสบายดีสวัสดีค่ะ
นะอาจารย์
อันเสียงกระฟ้าดังอยู่ปั๊มตั้มตั้มเนี่ย
อาจารย์เอาเกี่ยวตัวนี้แล้ว
เสร็จแล้วจ้า
โอ้หลายเด้อแมงมันให้